อ้าวสบายดีพี่น้องมาช่พี่น้องมาช่สุขพลเดอบอกว่าทางในประเทศและต่างประเทศเนาะหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาชมขอขอบคุใจทุกคนเข้ามากับก่อนอื่นก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ทางเวียนเดอร์ทางเวียนก็เลยเป็นกำลังใจให้คก็บต่อไปเลยพี่น้องเด้อเอามันนี่ก็น้องมาลินน้ำเนาะอันนี้ก็อาหารเ่าก็ ลาบงัวเขียวบเพิ่นว่าบ่าเพินว่าอันนี้ก็ประธานโจเพิ่นเนาะประจําปืนใหญ่อาร์เซนอลยูเซโนเฮาเนาะนี่มันสิมีตําหุ่งตําแรงเด้อพี่น้องเด้อมาสิากเด้อแม่อพี่แมซอยสิ้นงัวเนาะ้องชายอูสวประจําการอยู่ซนเด้่วก็ส6นั่นນเสําหรับ FC สาวอ่อนม่นเพินเมื่อบ้านเง ฝืนเมื่อบ้านอาจจะไม่ได้ทายผลลงเนาะทางเมือก็อยู่คนเดียวคือเก่าเนาะสำหรับทางในมันน้องชายมาแต่บ้านไายอุดมน้องชมพู่สาวรอเนาะมีแฟนแล้วเดอ้อเหิืนเดอ้อวันเป็นโสดเดอ้อเนาะนี่เขาจะมีการตา่ำต่ำแล้วก็ซิมเบิังเดอ้อทางนี้ซิมนะท่านนึงแซ่บร้ายเขาเนาะ เป็นไนนด้คัมภพอยังไรแซวเดินชิมเดินดุบคัมยังททงด้วครับกำตายตรงเอ๊เพี่น้องเนะบรรยากาศทางหลังบ้านเนาะมให้เบิรงรีวิวทางเหตุเปนตากล้องเนาะคลิปนี้ก็ มีอยังไงมัาแข็งแรงนํากันวันนี้แม่นเคยบันทิน,นเคยห้างเด้อเคยห้างมีหมักถั่วดินโอ,อโอ้ยมีหมักถั่วพ่อมึงใหหมักถั่วไปหมักกระถินเออบ่าผิดบ่าถึอน้องครับหมัดกระถิ่นพะ่วพ่อยังทำ เอาบุกินข้าวทบ่า,าขอบใจขอบใจกินข้าวทงเปนยังอขอบใจนะอเานเมื่อานมาเติรอนเมียคุมขาข้าวก็ตสิน่พูบุกินข้าวอพูเออเออขาลายขาพสาลายในเลยพีขาสาลายปิดไ เด็กน้องได้เป็นได้บุพเพยังบ <h ating> <o> ุพเพน้ำตาลบ่ิมปะลองเปิดห้าสิบมาซิมเบิ่งได้พี่น้องได้อืมแทบไปหามเลยอืมพอแล้ะมดว่ากล้องชันกล้องเงินมัวเนาะขอโทรศัพท์ลายเงินเดือนออกแล้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ถ่ายงามๆให้พี่น้องนะครับชมเนาะ ตอนนี้แม่นท้าวเชียจะถ่ายตอนเดียวมรดจดต่อเลยพี่น้องเด้วพหัวโทรศัพท์ความจำมันก็เต็มแล้วถ่ายเอาสานี้ไปก่อนน้องนุมมาลินน้ำมาหนี่งมียางลายก็ไปทำตะงคร่กระตะไคร่กินกับยีก้อนก่อกนพี่น้องจะมาใช้ก็อะไรจ้านะบ้านจ้ามาแเมืองพีน,น,นอันนี้ตะมันโธอันนี้เส้นหน้าหน,นึ่งเ,เบอร์หนึ่งสวรรค์

คลิปนี้ก็าไม่ยังไลายเด้เป็นน้องเด้ออ่าขอบคุขอบใจทุกคนเรามาชมใช่ไหงให้เป็นเบิเ่งนะเ,เอออีขอ่าวต่างกันได้เป็นน้องเด้อเอาพอกันใหม่คลิปหนะ้าบายดีด